สวัสดีครับช่วงนี้นะครับก็มีหลายคนนะครับอยากผิวดีอยากผิวสวยอยากบำรุงกระดูกด้วยนะครับอยากได้คอลลาเจนที่ครบ combo นะฮะนี่คือโปรโมชั่นจำกัดนะครับให้แค่หนึ่งร้อยเซตเท่านั้นหรือว่าคนที่เห็นคลิปนี้นะครับตัวแทนแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีโควต้าคนละร้อยเซตนะครับเพราะว่าโปรนี้สุดๆจริงๆครับซื้อหนึ่งกระป๋องแถมอีกสองอย่างนะครับนั่นก็คือนี่ครับคอลลาเจนกระป๋องใหญ่กินได้สองเดือนคอลลาเจนกระป๋องเล็กกินได้อีกหนึ่งเดือนนะครับโฟกัสดีๆนะครับแล้วก็คอลลาเจนแบบเม็ดนะครับนี่เลยทั้งหมดสามชิ้นนี้นะครับนี่ฮะได้แบบนี้เลยปกติแล้วอันนี้เนี่ยกระป๋องละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ กระป๋องละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็เป็น สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย และและอันนี้นะครับอีกหกร้อยห้าสิบบาทเป็น สามพัน กว่าบาทนะครับทั้งหมดนี้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นได้สามอย่างนี้ไปเลยอันนี้เนี่ยถามว่าโปรนี้เหมาะกับใครเหมาะคนที่ไม่เคยกิน amado เลยเหมาะกับคนที่อยากจะลอง colligi collagen เหมาะคนที่อยากจะลองกินวิตามินบำรุงผิวที่มีคอลลาเจนเป็นส่วนผสมด้วยนี่นะครับบอกเลยนะฮะว่าตักอันนี้วันละช้อนแล้วก็อันนี้วันละเม็ดนะครับถ้าอยู่บ้านสิบวันเนี่ยรับรองฮะเริ่มเห็นว่าผิวดีขึ้นเริ่มเห็นคนที่มีสิวเนี่ยสิวจะแห้งลงนะครับแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยจะสะท้อนออกมาในการบำรุงผิวนะครับนี่คือเซ็ตสุดคุ้มบำรุงผิวนะครับคอลลาเจนกระป๋องทองกระป๋องใหญ่หนึ่งกระป๋องกระป๋องเล็กหนึ่งกระป๋องแล้วก็วิตามินบำรุงผิวที่มีคอลลาเจนเป็นแบบเม็ดนะครับอีกหนึ่งขวดกินได้หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับเอาไปเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็ฟรีหมดแล้วลบคลิปทันทีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ